โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเอกิราโตเกียมัวคนไม่กลัวเมียเฮ้ย <laughs> กลัวดินี่ครับผมเขาเรียกว่าเกรงใจ <laughs> ไปดูตารางคะแนนกันหน่อย แมนยูไนเต็ดนำจ่าฝูงอยู่ นำที่2อย่างลิเวอร์พูลอยู่5แต้มนะครับอันดับที่3เป็นแมนซิตี้เท่ากับเอเวอร์ตัน36แต้มโอ้โหและเกมต่อไปเราต้องเจอกับเอเวอร์ตันอันดับ5เป็นฟูลแลมอันดับ6เป็นสเปอร์อันดับ7เชลซีอันดับ8อาร์เซนอลนะครับผมขวามือนะครับวันนี้เรามีการปรับการแต่งตัวเล็กน้อยนะครับไม่ได้ใส่เสื้อที่มันรัดมากแล้วก็ <laughs> เปลี่ยนมาใส่รองเท้า Adidas คู่ใหม่ถุงเท้าสั้นนะครับเพื่อโชว์รอยสักตรง หน้าแข้ง <laughs> นะครับตัดผมไถด้านข้างออกตอนนี้ล่าสุดนะครับเอกราโตเกียมัวนะครับผมขึ้นมาเป็นผู้นำดาวซันโวครับ ยิงไปแล้ว17ลูกนี่ครับผมแอสซิสต์ไป23ลูก ตั้งแต่ได้เกียร์มัวมานี่ลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดนี่ มีประสิทธิภาพค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนี่ มาครับเกมนี้ครับ โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่4นี่ครับผมฟอร์มดีจัด สำหรับซีซั่นนี้นะครับ เทนหุยนี่เทนหอยดิ เทนหอยนี่ติวเกียร์มัวก่อนออกจาก ห้องพักนักกีฬาเลยครับ ต้องติวกันหน่อยลูกรัก <laughs> ขึ้นแท่นเป็นลูกรักนะครับเอกแล้วโตเกียร์มัว มาครับ คู่แรกอีกหรือเปล่าเนี่ยแดดแรงอีกแล้วครับ คาบาคาวลากมา ตากตรงนี้แล้วหักกลับตรงกลางยิงช้าครับโมเรโน่มึงจับบอลทำ โอ้โห ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับอีกแล้วครับวันนี้ให้เอริกเซนยืนต่ำครับ <laughs> เป็น deep lying playmaker ครับ
On top of his elbow.
แรชฟอร์ด
So much discomfort.
ผมเข้าจุดแล้ว ไม่จ่ายว่ะกิราด
Cheers, Jeff.
เมสันเมาส์ เปิดไม่ได้อีกลุกชอ โมเรโนตรงกลางมีแรชฟอร์ดตวัดยิงเรียบร้อยครับ 1-0 จาก เดอะมุ่งเดอะเมา เดอะด็อกเตอร์ ในเกมเก่งๆ นาทีที่13เท่านั้นครับหน้าแดงปึงลึง <laughs> นี่ครับเสื้อก็แดง สนามก็แดดแรง กระแทกเข้าแน่เต็มๆมา แดงปึงลึงว่ะ <laughs> รู้เลยคนบ้านไหน เกมัว โอ้ไม่ต้องรอเฮ้ยตรงกลางมีครับตักไปให้แรดฟอร์ดย้อยไปหน่อยเกราดโมเรโนตรงกลางแรดฟอร์ดอีกแล้วยิงโอ้โหติดเซฟพิกฟอร์ดจังหวะนี้ มา เกียร์มัวกับหน้าที่ เตะมุมครับทั้งสองฝั่ง ตรงนี้อยู่ที่ใครครับ ลูโน่อะ ลูโน่ไม่ใช่ โอ้โห ลิซันโดมาติเนสครับ โอ้บอกแล้ว ลูกเตะมุมอ่ะ แต่จังหวะนี้ติดเซฟโอ้โหถ้าไม่ติดเซฟก็โดนหัวคนนี้ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมแต่ว่าจังหวะนี้ผมจะแรงนิดนึง
He's driven in the corner.
โอ้โหก็ตก ที่เดิมครับ
Well, still an issue here.
มา แน่นสุด แน่นจริงอะไรจริง หาช่องแล้วยิงเองโอ้โห ชนคานซ้ำติดบล็อก
Oh, he really bruised the crossbar.
โอ้โห
That is how to keep it out of the net.
เกียร์มัว เกือบโดนตัด
And news coming through of a goal in the Fulham game.
หายไปที่อเล็กซ์ ไม่ใช่ <laughs> เกรา ร์ดโมเรโน
Alex Scott, what can you tell us?
อเล็กซ์ไหนล่ะ
It's a goal for Manchester City.
กรรมการ
It's now 1-0 with 23 minutes played.
ตรงกลาง บลูโน่
Alex, thank you very much.
โอ้โห
And that, a piece of goalkeeping you're going to see.
เซฟแล้วเซฟอีก แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
And there's the delivery.
นี่โอ้โห ได้หม่งเดี๋ยวเบามากครับ พิกฟอร์ดสาดยาวขึ้นมาดิเคลเม่ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ให้เพื่อน กระชากดีครับ ราอุม
Can he take them on and beat them?
ชื่ออะไรวะ
Dele Alli.
เดเลลี่
On possibilities inside the box.
ลิเคลเม่ ฝั่งซ้ายครับ เน้นบุก ซ้ายนะ
Well, nothing for them to worry about in the end.
วันนี้ ของ
Good defending.
ทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตัน 1-2
Gerard Moreno.
เอ้าไม่เบิ้ลคืนมาว่าเพื่อน เบโต้
He's protecting it effectively.
เจอกับลิซานโดมาติเนสครับ
Onana.
คืนมาโอนาน่า
Racing away here.
กระชากอ้าวหลุดไหมไม่หลุดหลุดไม่ หลุดหลุด
Is it going to be? Oh, goodness me, he's hit the post.
อันนี้ชนเสาโอ้โห
They'll be fairly happy going at half-time if it stays like this.
ดัก ไปเข้าทางครับ อ้าวแล้วคาบาคาว <laughs> นึกว่าจะยืนอยู่ที่เดิม
Well, somebody has scored, I'm hearing, in the Villa game. But who exactly? Alex will tell us.
It's a goal for Arsenal.
โอ้แล้วตามไม่ทันนะเนี่ย
The shot was ferocious and it went in off the woodwork.
ไอ้ดัก สวยครับรูดิเกอร์
The score's level again now at 1-1 with
วิ่งกันมาเป็น แผงอะเกมรับ ตักหยอดไปคาบาคาวยกมา
And passing it well. Cross from Dani Carvajal.
โอ้ยกู
Tremendously strong in the tackle.
บอลแม่งพันแข้งพันขาจริงวันนี้ แล้วก็บาคาวเสียตำแหน่งครับเบโต้ทาง ซ้ายบุกขึ้นมา
Well, Spurs have been trying for a while to get this deal over the line, and now it is over the line, Stuart.
เซบา ยอส โอ้ ต้องย้อนเลย ครับเร็วไม่ได้แล้ว
Yeah, that price, I think, is value for money. He'll certainly improve their squad and maybe the team.
ลูบิซิช อ้าว นูนเยสไปสเปอร์
It's a good signing, you have to say.
Oh, hang on, Stuart, it's a chance!
อุ้ยติดเอาใจบายินเดียครับ
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
ช่วงหลังนี่ใช้เอาใจบายินเดียบ่อยมากครับ สำหรับ
So Everton trailing and looking for inspiration from this corner.
แมนยู นี่ครับ ไม่ใช้แล้วโอนา น่าเสาแรก นี่ครับ เสาแรกแม่งโดนหมดโอนาน่า
Can he deliver it with accuracy?
โอ้โหลิโคเม่เอาเมา โอ้โหมึงเคลียร์ทิ้ง
Nicely blocked
ทำไม
and knocked out of there. And return to Moreno. A glorious chance.
โอ้ โหแม่งเอ้ย
And did just enough defensively.
ช้าก็ไม่ได้โดนตัดอีก
Bruno Fernandes.
รัสฟอร์ดมีช่องครับ
Well, a strong glove on the ball from the keeper.
ติดเซฟพิกฟอร์ดอีกแล้ว ครับ เหนียวมาก เรา ดักสวย บรูโน่ยิงเลยครับโอ้โหติดเซฟอีก
And the keeper
แล้ว
there to deal.
ใครอะบรูโน่เหมือนเดิม3ขีด
And overcomes the corner.
บรูโน่เสาแรก โอ้โหดานิโลครับ
And the danger cleared.
เอริกเซน ไป ไหลช่องนี้สวยครับคาราคาว ตรงกลางมี
Making progress.
เปิดช้าดิเพื่อน แล้วมึงจะส่งวันไหน
Well read to ease the pressure.
ส่งกี่โมง เอา แรช
And it might be.
เสร็จกู
Nope.
โอ้ โห
And what a magical save it was.
มึงเหนียวจังนะ เลยกลับมากะเสาสองเลยครับแม่งเดาถูกอีก <laughs> จอร์แดนพิกฟอร์ด เหนียวชิบหายครับถ้าไม่งั้นมี 4-5-0 เนี่ย
He's driven in the corner.
เสาแรกปัก
And a goal here for Manchester United. They are the big favourites now.
ผมบอกแล้วลูกเตะมุม นะครับประสิทธิภาพสูงส่งมากหลังจากเกียร์มูได้เปิด
Well, here it is again, and you have to say it's the perfect delivery into the danger area.
แอสซิสต์ไปหลายทีจาก ลูกเตะมุมเนี่ย
And then what a great finish as well.
โอ้โห
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
แม่นไม่ แม่นก็ดูเอา เป็นลิซันโดมาติเนสครับเกมนี้
It's a great goal.
คนตัวเล็กกว่าแต่อยู่ข้างหน้าครับโอ้โหเทคตัวสูงมากกระโดดสองขาด้วย สวยดิโอ้โหฮอยลุน
Tremendous intuition to win it back.
เน้นขยันครับ แรชทำไมหลังมันแน่นจังวะ
Rashford, fine pass.
รอซ้ำดิ ไม่ต้องครับ
There's the goal. Surely now, that is that.
ไม่ต้องรอครับโอ้โห รัสมุดฮอยลุนครับลงมาแทนเจอราร์ดโมเรโนปุ๊บยิงปั๊บ นี่มัน super sub ชัดๆนะครับใครก็ไม่รู้เนี่ย นี่มันหอย ลัน
Well, as you can see from the replay, it's the perfect through ball from Rashford.
นี่มันรัส มุดฮอยลันครับใครก็ไม่รู้หน้านิ่งกัน
And once he gets onto it, he just smashes it past.
แล้วยิงด้วย ซ้ายไงเสร็จเลยนี้ ผมตั้งครับฮอยลุนไหลมาเยี่ยมติด speed แล้วกูติด speed แล้วกูโอ้โหเบอร์37นี่ใครกันเลยเหรอ
They've given him too much space.
เอ้ยยังได้ดิ แล้วไหลบลู
Bruno Fernandes. Oh, yes! A goal!
ปิดท้าย
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
เกือบเสียดินะจังหวะเมื่อ กี้ นะครับ กะเลี้ยงหนีเจมส์การ์เนอร์แต่เพิ่งลงมาหรือเปล่าทำไมวิ่งทันกู
Well, I think that shows what a good wrap. I was particularly impressed with their play going forward.
<laughs> ยิ้มครับยิ้มครับเกียว มัว
Really lively, almost cutting through at will at times.
กับทรงผมใหม่ของเขานะ ครับ วันนี้ไม่มีประตูนะครับแต่มี2
The result was never much in doubt, if I'm honest.
แอส ซิสต์ครับ เพิ่มเป็น25 แอสซิสต์นะครับในลีก หลังจากผ่านไป20เกม ติ๊กถูก3ข้อแน่นอน เลเวล30 35แล้วครับทุกคนไหนอะผมถือถ้วย เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนนี่หน้านี่ใครวะเนี่ยหน้าซ้ายหน้าขวาไม่เห็นเหมือนกันเลย มีน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าเพิ่มตรง ball control หน่อย เลี้ยงบอลจะได้ไม่ลั่น นะครับ ball control อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยอันนี้อ่ะ อันนี้แหละ อ่ะเป็น ball control 80นะครับแล้วก็เลี้ยงบอล83ครับอ่ะเต็มที่ <laughs> นะครับ control บอลครับ 83 แล้วก็เลี้ยงบอล 83 ครับ skill move 3 ดาวไม่ต้องห่วง ไม่ได้ใช้ คนที่มีค่าพลังเยอะที่สุดในทีมตอนนี้ คาเซมิโร่เหรอ 32 ลงก็ไม่ได้ลงค่าพลัง 89 มีมิดฟิลด์ตัวรับอยู่ก็ไม่ได้ลงนะคนเนี้ย นี่ครับดู play time ดิบรูโน่ 88 นะครับแรชฟอร์ด 88 มาร์ติเนส เกียร์มัวโอ้โหอยู่อันดับที่ 5 ของทีมแล้วครับตอนนี้ ค่าพลังของชายหนุ่มคนนี้นะครับแต่ Energy 53 วันนี้อีก 2 เกมใน part นี้ครับ เรามีบอลถ้วย 2 รายการครับทุกคน รายการแรกเป็นของ FA ครับนะครับเจอกับทีมอะไรเนี่ยโมแคมเบ้ โมเรคัมเบ้ โมแคม เหรอสักอย่างอะ่ะ ผมจะเล่นได้ถึงค่าพลัง 90 ได้
On an occasion that resonates with football fans everywhere.
ป่าวะ ก่อนภาคใหม่มา
And if you think you know who's going to win, you are courageous indeed.
ก่อนภาคใหม่มาผม พยายามจะปั้น เกียวให้ถึง 90 เลยทุกคน
All the tactical analysis is Stuart Robson.
ไหน ไหนบอลติดเท้าขึ้นหรือ เปล่า
And what we have for you is live action from the oldest cup competition of them all,
ติดเท้าขึ้นหรือเปล่า มาเท้า ไหลมาทะลุช่องไหมครับไม่วิ่งตามกูเสร็จ
the FA Cup. It's Morecambe versus Manchester United.
เติมเลยเพื่อน
Yes, cheers, Derek.
มึงไม่วิ่งเข้ามา หาช่องวะ
Well, what an occasion it is for this club, and it's joined the centre forward at the right time.
โรเมโร มีช่อง ยิงไม่ได้ สุดฉลังปะ เข้าไม่ได้ โอ้โห
And making sure there was no danger in the end.
เมลเบิร์น ชื่อกับเมืองไหน สักเมือง
Well, Manchester United have chosen this particular shape.
เมลเบิร์น
Carvajal starts alongside Luke Shaw as fullbacks.
ยิงแม่ง นี่ครับ
And the main striker for this match is Gerard Moreno.
กรุงเมลเบิร์น ออสเตรเลียปะ
Who's going to get on the end of it?
ใครมา โอ้โหมา ช้าครับ
Well, the danger is still there.
ขออีกที เฮ้ยเสาไกล แรดฟอร์ด
And a goal to open the scoring. A very bright start to this one.
สายตากว้าง ไกล vision ที่ยอดเยี่ยม การเปิด cross ที่โหดสุดๆของเอกเลโตเกียร์มัว นี่ครับตาไวจัดๆนี่มันในตาเหี่ยว ชมแล้วชมอีก
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
โอ้โห มองเห็นพอดีครับ แล้วยกช็ อตนี้เสา สอง
And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
เรียบร้อย ครับ มาคาแรดฟอร์ดนี่ก็ยิงเยอะเพราะ ผมเหมือนกันนะ
It's a lovely goal.
จ่ายไปเยอะครับบรูโน่ปะบรูโน่โอเค วิ่งมาอ้าวเป็น
And over it comes.
มาตีเนสเป็นมาตีเนส
Another one. Two goals in quick succession.
มาตี เน ส
Now they have the lead.
โอ้โห บอก แล้วลูกเตะมุมผมอ่ะ
No wonder they're celebrating.
assist จากลูกเตะมุมอีกแล้วครับทุกคน เวอร์จัด เป็นไงเอาเกียร์มัวไปเลยทุกคน
Well, here's another look at it. Certainly delivery into the box couldn't have been any better, which makes it a fairly simple finish in the end.
เอาเกียร์มัวไปใช้ เปิดลูกเตะมุมเลย โอ้โห วิ่งมาโดดเดี่ยวเลยครับ
It's a really good goal.
เมลเบิร์น โดนดัก กูว่าแล้ว
So deflection, and it will be a throw-in.
ปั๊มออกข้าง ครับ อ้าวได้ทุ่มด้วย ทุ่มโมเรโน่มงมา บรูโน่
Fernandes. Now with Rashford.
แรด
And Rashford.
แรด ขอยิงไม่ได้ไหมเนี่ย
Shaw.
เปิดเยอะแล้ว
Oh, genuine chance.
โอ้ โหฮันนิบาลเมสปรีครับ
Well, I think it's fair to say.
ตรงกลางนี่วิ่งหลอกได้สวย
More than decent this from United.
แรชฟอร์ดให้เกราโมเรโน่ทำไมมันชอบหันซ้ายกันวะ
And this time it's in! Fabulous goal! And just look at the celebration. This looks promising.
เมลเบิร์น อ้าวจ่ายคืนไม่ดีครับเสร็จ
But a good piece of defending to bring it to an end.
เกียร์มัว ต้องวนก่อนหนึ่งรอบ เอริกเซนคืนมาครับเกียร์มัว คาบาคาว
Carvajal.
โมเรโน เล่นกับคาบาคาว เกียร์มัวเล่นกับแรชฟอร์ด
Now with Rashford.
แรชฟอร์ดเล่น ได้อยู่ อึดจึ๊บ
Pulls it back.
แรชมึงไม่ยิงว่ะเพื่อน มึงชอบ ตวัด
Oh, that's a fine save. So back underway here into the second half.
ครึ่งแรกผม assist ไป 2 นะ ค รึ่งหลังผมขอยิงบ้างครับ ผมต้องทำ objective นะครับ objective ผมขาด shot on target นะครับยิงตรงกรอบ4ครั้ง เพราะว่า assist 1ทีผมได้ไป2แล้ว ผมไปตัก enhance ผมไปกด N โอ้ ล่วงซ้ายล่วงขวาเจ็บหรือเปล่าอ่ะ
Christian Eriksen now.
โดนทับเมื่อกี้
Now can he take them on and beat them?
ผมไปกด enhance เป็นยิงอ่ะ ยิงตรงกรอบอ่ะโหแล้วเลี้ยงมาดื้อๆ เลี้ยงมา ดื้อๆยิงยัดกูยิงไปไหน
Can they open things up? Over the touchline for a throw-in.
อันนี้อะไรอ่ะ ก็แค่ shot on target เองโอ้โหมึงยิงไปไหนวะ รู้เจ็บสั้นเจ็บยาว ลูกชอ
Shaw.
ตากมาไปไหนอ่ะ
Onto Carvajal.
กูขอยิงตรงกรอบ ติด บล็อกกันดิ
Terrific block there.
ขอยิงตรงกรอบขอยิง ตรง
Shaping to shoot.
อีกที
Another block. Oh, the keeper made it look routine.
บรูโน่บ ลูเป็นโมเร
Corner kick played in. Well, he didn't miss by a huge margin, did he?
ข้าม คาน
Wasn't a great clearance.
บลู สวย
Well, they survived the attack.
สวย ถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไป
Will he be able to trouble them here?
ถอยไป ลากแล้วยิงซ้ายโอ้โห
He takes aim. Oh, good effort, but he's placed it wide.
ได้จบแต่ไม่ตรงกรอบ มาก โค้งไม่พอครับ วิ่งฉีกมาเสาแรกแล้วเพื่อน
Shaw, the delivery.
โอ้ไม่ ตรงกรอบสักลูก
Well, just centimetres away. Narrowly doesn't have to do it on his own.
ชื่ออะไรอะซงโก ซงโกโซโนกุง
And credit is due for that good piece of defending.
ดาชิบาดิบาดิโซโนกุง ตองตองตอง
And the referee has deemed that an additional 4 minutes are in order.
ตอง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  ตอง ตองตองตอง จบเกมไป
United move on.
FA ครับรอบ
Well, the result was never in doubt, was it?
3 ครับแมนยูไนเต็ดผ่านเข้า
They controlled the game from start to finish.
รอบต่อไปครับเข้าสู่รอบ 4วัน
They created numerous chances and they dictated the tempo.
นี้ผมไม่มีประตูครับแต่ว่า assist ไป 2 ลูก
A very comfortable win for them in the end.
assist เยอะชิบหาย ตรงกลางไม่ได้ครับ ขอดูเนี่ยผมยิงไปตรงกรอบ2ที่อ่ะ คุณเครนคุณเคนคุณชื่ออะไร <laughs> ชื่ออ่านโคตรยากเลยนะครับเขาบอกว่า เกมวันนี้สนุกมากนะครับผมแล้วก็ได้เห็นเราเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข นะครับ เอาสบายๆครับแรชฟอร์ดเจ็บไป7วันครับนี่แหละนี่แหละ <laughs> นี่แหละนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ semi-final รอบ4ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลคาราบาวครับ
A derby to savour, the Manchester derby.
มา
It's always passionate when United take on City, and that's what we have on the menu here.
ใส่ชุดแดงด้วย ผม พลิ้วสลวย มากครับ แจ็คกรี ลิช ดูดิ <laughs> ดูผมกรีลิชสิโอ้กานาโชถึงกับมองครับเฮ้ย ไม่เห็นหน้านานนะกานาโชอ่ะ ก็ต้องลงนะครับเพราะว่าแรดฟอร์ดเจ็บนะ คือในเกมมันชิบหายบอกเลยนะ
Hello to you on a cracking night here at the theatre.
ครับ แรดฟอร์ดนี่ตัวทำสกอร์นะ
The game plan of each coach will certainly be key today, Derek.
แย่งบอลยากจัดโรดี้ให้ติดนิดเดียวรูดิเกอร์ครับเกือบถึงฮาแลนด์
The lineup for Manchester United.
มิสเตอร์เมาส์
Carvajal starts alongside Luke Shaw as fullbacks, and leading the line today is Erling Haaland.
กานาโช มึงยืนตรง หน้าเลยเหรอตรงกลางเลยเหรอ โรดรี้ ช่วย เอ้าอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรโอ้โหรูดิเกอร์มาช่วยครับ
Marvellous anticipation.
ยก โมเรโน่
Gerard Moreno.
มงชงขึ้นมา คุณย่าวิ่งเร็วชิบหายอ่ะดูดิ วิ่งแข่งกันครับตรงกลางมีบรูโน่มาให้ทัน
Bruno Fernandes.
บรูโน่ซัดด้วยซ้าย
Bruno Fernandes!
ยิงเฉือนเฉือน
Well, not the easiest of saves, but you'd expect.
ทางเท้าด้าน นอก <laughs> ทำไมมึงชอบไปควงบอลชนเสาวะเกียร์มัว มองใครอ่ะมึงเตะมุมไปฝั่งนี้มึงมองใครอ่ะ แล้วมาซาราอุยหนีลูกชอมาได้ กระชากยาวๆครับ ลูกชอ
City moving the ball forwards. What can they do from here?
ลูกชอ ลูกชอ ตาม ดักไม่ได้ด้วย
Textbook closing down, and now they're on the attack.
เบรนาโดซินวาจะยิง ยังไม่ยิง ช่วยกันดักเยี่ยมครับ
And defensive play to be... Now, can they hit them on the counter?
คานาโชวิ่งหน่อย เพื่อน ไอ้หนู ตรงกลางมี
Now, can they take advantage?
กลาง ทำอะไรอ่ะ ไอ้ เหี้ย
The attack carried promise, but petered out.
เลี้ยงไปไหนของมันวะ
Rodri. Haaland.
ห่อแลน
Opportunity it is. And a goal! The opening statement in this semi-final.
ควาย กลับมาเข้า
Carvajal.
ตรงกลางไม่มีใครเลยอ่ะโมเรโน่วิ่ง เร็วๆหน่อย
Can he play it in?
โมเรโน่พลิกยิงซ้าย
Moreno. Oh, might be.
โอ้โหติดเดี๋ยว
And there goes the whistle.
รู้เรื่อง ฝาก 1-2 โม Nope. โอ้โหไอ้เหี้ย
Intercepting it intelligently.
มึงจ่ายไหม โอ้โหโดนวิ่งแซงอีกกูถามจริง มึงจ่ายแต่ จังหวะแรกเลยเพื่อนไอ้ควาย
And he's in. And it's two for him today.
ทั้งหลาย
A masterful performance.
The defenders unable to stop him.
มึงจะมาจ่ายตอนที่ช่องมันปิดทำ
Confirmed, Stuart.
Well, what a bargain this is. He'll bring so much quality to this club, and he's a great character as well.
ทำไมรูดิเกอร์วันนี้ มันช้าวะ มึงโดนเขียนสคริปต์มาหรือเปล่าเนี่ย ฮะมันไม่ขยับตัวเลยอะ
How can he take them on and beat them?
มันจะเอ๋ออะไรของมัน
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
วะ ตั้งแต่มาร์ติเนสช่วงแรกๆกันนะ
Using his physical strength to make sure he doesn't lose the ball.
โอ้โหดูดิ
Can he take advantage?
หลังหัก คอกูเนี่ยหัก
An alert piece of defending.
โอ้ย
And quick thinking defensively.
สู้ฮาแลนด์ไม่ได้
Could be a chance to break here.
เกมเนี้ย มึงจะจ่ายกี่โมงเนี่ย
Can they use their pace?
โอ้โหดูมันเปิดดิ
Dangerous ball. Well, it petered out. In the middle. Looked as though they had attacking momentum, but not so.
ไป โอ้โหแล้วกูวิ่งซะหมดแล้วเนี่ย มึงย้อนหามาแสงเลยวะเนี่ย มึงตามเขาอยู่2ลูกเพื่อน
Disappointing for United to give it away like that.
เสียบแม่งรำคาญ
Rodri. Here's Bernardo Silva.
จ่ายตัดหลังกัน แบบ
Oh, that's textbook goalkeeping.
สบายๆครับแมนซิตี้
Acuna.
มาอีกแล้วครับ วิ่งทะลุลายอย่างเดียวครับ
Can he make it count?
ซ้ายทีขวาที
Couldn't quite hang on. But I think the threat has been averted.
วิ่งไม่ออกเลยเนี่ย ผมอะ
It's going to be stoppage time, but only the 1 minute. Might work out. Can he convert? And it's in! They've eaten into their advantage, and this is not over.
มันจะไปทันได้ยังไง เพิ่ง ยิงได้เลย
Not yet, anyway.
เวลาหมดแล้วเนี่ย ยังมีอีกเลข2นะครับ เจอกันในวันที่ 29 นะครับผม เดี๋ยวเจอกันพาร์ทหน้าครับ แรชฟอร์ดเจ็บไป 7 วันครับโอ้สบายๆครับ